Vlad and Niki.
เด็กๆ มาช่วยแม่หน่อยได้ไหม เร็วเข้าเร็วเข้า มาช่วยหน่อยได้ไหมหวัดดีจ้า <laughs> โอ้ อร่อย
เจ๋ง
ขอบคุณนะลูกรัก นิกกี้มาช่วยดูแลคริสได้ไหมจ๊ะ เราต้องป้อนอาหาร อ่านหนังสือ เล่น ระบายสี เตะบอล แล้วก็พาเข้านอนด้วย
เอ้าได้เลยครับแม่ ป๊าป๋าฉันจะนอนนะเจ็บเจ็บอ้าว นี่คือสิงโต นี่คือลิง นี่คือช้าง อ่านหนังสือเรียบร้อย เย้เย้ มามาคริสมาเล่นกัน อ้าว ติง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  อ๋อนึกออกแล้ว ทีนี้ก็พร้อมแล้วล่ะว้า ยูฮู ไปกันเลย โอ้เจ้าแมว
What? Run!
เหมียวเหมียวเล่นสนุกเรียบร้อย อ้าว มาระบายสีกัน
โอ้อยากระบายสีเหรอจ๊ะ ได้เลย มาเริ่มกัน เลือกรถก่อนเลย อยากได้คันไหนดีล่ะ
นี่
ได้เลย
คริสดูสิคริสดูสไตล์ของพี่สิ ระบายสีเสร็จแล้ว นี่คริส ไปกันเลย ยิงพลาด
เย้
ไปกัน ยูฮู เต บอลเรียบร้อย
เด็กๆได้เวลากินอาหารเที่ยงแล้วมาเร็วเร็วเข้าได้เวลาอาหารเที่ยงแล้ว นั่งเลย อันนี้ของลูกจ้ะนิกกี้อันนี้ของลูกจ้ะคริส ขอให้อร่อยนะ
เย้ ป้อนอาหารคริสเตียนเรียบร้อย
โอ้ลูกรักขอบคุณนะ โอเค
ฝันดีนะคริสเตียน พาเข้านอนเรียบร้อยแม่ครับผมทำเสร็จแล้ว
โอ้ขอบคุณนะจ๊ะลูกเนี่ยเป็นพี่ที่ดีมากเลย
ครับ ฮ่า